โอมชานติ วันนี้วันที่ 18 เดือนมีนาคมปี 2023 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานให้สร้างหนทางที่จะให้คำแนะนำของพ่อผู้เป็นที่รักที่สุดอย่างแม่นยำ จงให้คำแนะนำของอัลฟาในคำพูดที่แม่นยำเพื่อที่ความคิดเห็นของการอยู่ทุกหนแห่งจะจบลง คำถามของเมอรีในวันนี้อะไรคือหน้าที่ของลูกๆผู้ที่เก็บอัญมณีแห่งความรู้ อะไรคือหน้าที่ของลูกๆผู้ที่เก็บอัญมณีแห่งความรู้ คำตอบการตรึกตรองมหาสมุทรแห่งความรู้เกี่ยวกับทุกสิ่งอย่างดีมากๆและให้คำแนะนำที่แท้จริงของพ่อกับทุกๆคน จงให้ความเข้าใจกับพวกเขาฟังว่าใครทำให้พวกเขาเป็นดวงญาณบาปเช่นเดียวกับเข้าใจว่าใครทำให้พวกเขาเป็นดวงญาณบุญ จงทำให้พวกเขาเข้าใจว่าใครทำให้พวกเขาเป็นดวงญาณที่เต็มไปด้วยบาปเช่นเดียวกับความเข้าใจว่าใครทำให้พวกเขาเป็นดวงญาณบุญมันเป็นหน้าที่ของลูกๆที่จะช่วยทุกคนให้ปลอดภัยจากการเก็บเบอร์รี่ของลาวัลแล้วทำให้พวกเขานั้นเก็บอัญมณีแห่งความรู้ให้สร้างวิธีการที่แตกต่างกันที่จะทำงานรับใช้ โดยการคงอยู่อย่างไม่ว่างเว้นในการทำงานรับใช้ลูกก็จะมีความสุขอันไม่มีจำกัด โดยการอยู่อย่างไม่ว่างเว้นในการทำงานรับใช้ลูกก็จะมีความสุขอันไม่มีจำกัด มันเป็นหน้าที่ของลูกที่จะให้คำแนะนำของพ่อกับทุกๆคน สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ขอให้ลูกนั้น มีความรักต่อพ่อ เมื่อลูกนั้นจดจำท่านในเวลาอันเป็นมงคลของชั่วโมงเช้าตรู่ของน้ำทิพย์แล้วให้ประหลอดความสุขของลูกขึ้น ให้ฝึกฝนที่จะมีการจดจำท่านตลอดเวลาในขณะที่ลูกเดินและเคลื่อนไหวไปทั่ว จุดที่สองเพื่อที่จะซึมซับความรู้ให้ดีมากๆและปลอดภัยจากการแสดงการกระทำที่เป็นบาป ให้เพียรพยายามที่จะติดต่อสติปัญญาของลูกในโยคะอยู่กับพ่อผู้เดียว พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยพลังตลอดเวลาและมีประสบการณ์ของรูปแบบเต็มไปด้วยสาระยกยุคยุคติยุค โดยการมั่นคงอยู่ในรูปแบบของจุด ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยพลังตลอดเวลาและมีประสบการณ์ของรูปที่เต็มไปด้วยสาระยกยุค และยุติยุคโดยการมั่นคงอยู่ในรูปของจุด แทนที่จะเข้าไปสู่หนทางที่ขรุขระของเครื่องหมายคำถามให้ใส่ฟูลสต็อปในทุกๆเหตุการณ์ ทำตัวลูกเองให้มั่นคงอยู่ในรูปของจุด แล้วลูกก็จะมีประสบการณ์ในรูปแบบเต็มไปด้วยสาระ ยกยุคและยุติยุค ความ สำนึกรู้ของลูกคำพูดและการกระทำของลูกนั้นทั้งหมด จะกลับมาเต็มไปด้วยพลัง ถ้าลูกเข้าไปสู่การขยายความโดยปราศจากการมาเป็นจุดแล้วลูกก็จะสูญเสียเวลาของลูกและพลังงานของลูกในคำพูดที่ไร้ประโยชน์และการกระทำ ที่ไร้ประโยชน์และคำว่าทำไมและอะไร เพราะต่อมาลูกก็จะต้อง ออกมาจากป่านั้น เพราะฉะนั้นให้ทำตัวลูกเองให้มั่นคงอยู่ในรูปของจุด แล้วทำอวัยวะทางกายของลูกทั้งหมดให้ทำงานภายใต้คำสั่งของลูก คติพจน์ในวันนี้จงเก็บกุญแจเพชรของคำว่าบาบา ไว้กับลูกอยู่เสมอแล้วลูกนั้นก็จะมีประสบการณ์กับสมบัติทั้งหมด จงเก็บกุญแจเพชรของคำว่าบาบา ไว้กับลูกอยู่เสมอแล้วลูกนั้นจะมีประสบการณ์กับสมบัติทั้งหมดอัจฉะโอมชานติ